สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม ตัวเลขความฝันกับแม่ข่ายค่ะแม่ข่ายนี่เพิ่นก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะและเมื่อคืนนี้ล่าสุดแม่ข่ายเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่า งูกัดตีนเพิ่นเนาะค่ะกัดนิ้วตีนเพิ่นพอกัดแล้ว กะมุนเข้าไปอยู่ในนิ้วตีนเพิ่นนำค่ะ ท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นฝันเป็นตาย้านค่ะมุนเข้าไปแล้วก็หาคนมาเป่าเนาะค่ะเป่าหลายมุ่นใส่งูจังแลนออกจากนิ้วตีนเพิ่นค่ะค่ะและความฝันของเพิ่นเพิ่นก็ได้เลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำค่ะ ค่ะและตัวเลขนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ข่ายพร้อมๆกับสาวหนิงเนาะค่ะแต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังความฝันของแม่ข่ายสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะและตอนนี้แม่ข่ายเพิ่นก็ได้นั่งท่าแล้วค่ะเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของแม่ข่าย พร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ายค่
จ้า
สวัสดีครับคุณแม่ค่ายครับ
ะ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มีโอกาสมาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ
อืม
ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นี่ ฝันเป็นตาย้านว่าสั่นเมื่อคืนนี่
ฝันเป็นตาหยานยังวะ
ค่ะ คุณแม่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนี่ยค่ะ
พอพันมันกัดกัดก็เห็นหัวออกมายังวะ
อีหยังล่ะกัดคะ
งู
กัดไสคะคุณแม่
กัดนี่ละเขาไปนี่ที่ล่ะ
ไสคะ
เขาไปนี่เขาไปเลยอืม
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตชี้ให้เบิ่งเลยค่ะ
ขออนุญาตครับผม
คุณแม่
นี่ละนี่นี่
กัดกัดคางนี้เนาะครับเนาะ
อืม
ทางขวา
กัดคางขวาเนาะครับกัดกัด
อืม
ค่ะ
กัดตีนคุณแม่คางขวาครับผม
อืม
อืม
แล้วไปจังไหนต่อครับคุณแม่
มันจะได้ก็เท่านั้นที่ล่ะ
อืม แล้วมันไปใส่ละงูเนี่ยออกอยู่มีคนมาเอาออกให้อยู่บ่
มันออกมัน มีคนมาเป่ามันก็ออกนี้ยังวะ
อืม
คนมาเป่าอันคนมาเป่านี่ มาจากทางไหนครับคุณแม่คนมาเป่า
บ่โหคือกันคนตะกี้พุ่น
คนแตะกี้
แม่ก็บ่โหชื่อเพิ่น
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะครับเนาะ
อืม
งูกัดตีนคุณแม่แล้ว แล้วมีคนมาเป่าให้
<laughs> เออ
หมอเป่ากะในความฝันก็เป็นคนสมัยก่อนนะครับ คุณแม่เนาะบ่รู้จักกัน
เออ อืมบ่โหเพิ่น
อืม งูนี่มันมันกัดแล้วมันก็เลื่อยหนีบ่คะหรือจั่งใด
มีคนมาเป่ามันก็ออกจากที่แม่ออกนี้ไปพูด
เป่า ครับ
อ
กดว่า
มีหมือหมู่เพิ่นมาเป่าแล้วก็มันก็
ม
อืม
หนีเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นั่นตายแล้วว่าเอา มาเป่าให้แม่ให้งูมันออกจากตีนแม่
ครับ
อืม มันกัดแล้วมัน
มันก็ไตออกนี้บ้าน
กัดแล้วมันก็หมุนเข้าไปอยู่ในตีน
เออเขาไปเลย
เข้าไปในตีนคุณแม่เลย
วันนี้เห็นแต่หัวออกมา
เห็นแต่หัวออกมา
อืม
แล้วก็มีหมอถ้ำเนาะค่ะ เป็นผู้ชาย
จ้า
เป็นผู้เฒ่า
อืม อืม
สมัยแต่กี้ มาเป่า ให้คุณแม่แล้วงูก็เลื้อยออกมาจาก
อืม จากตีนแม่
ตีนของคุณแม่เนาะค่ะเลื้อยหนีค่ะ
อืม
ค่ะ อืม
แต่ว่าเหล็กมันสีต่ำได้เว้ย ต่ำตอนอยู่มันได้ตีนเนาะ
อืม คุณแม่นี่ว่าเลขอยู่ต่ำแม่นบ่คะ
ครับ
ต่ำและเหล็กลางมาจ้าคงว่า
ครับ
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าให้คุณแม่ตีเลขคุณแม่สิตีเป็นตัวใดคะ
ที่คือหมู่เพิ่นให้เว้าแล้วนั่น
อืม
ครับ
อืม
แต่ถ้าให้คุณแม่ตีนี่คุณแม่ตีให้ได้บ่คะ
โอ้ยบ่ได้เด้อลูกเอ้ย
อืม
อืม คุณแม่ตีบ่เป็น
คุณแม่เพิ่นก็
แนวแม่
เนาะค่ะ
คุณแม่เพิ่นเพิ่นบ่จัก
บ่ฮู้เว้ย
ค่ะ
ตีเลขเนาะครับเนาะ
เออ
ค่ะ
แม่ก็บ่เคยมักเลข
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็ตีเลขบ่เป็นครับผมแต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยมาเล่าความฝันสู่
เออ
เอฟ ซี และท่านผู้ชมฟังครับผม แต่ว่า
อืม
ถ้าคุณแม่เพิ่นตีบ่ได้ก็ก็ทางช่องทางแอดมินก็ขออนุญาตเนาะครับเนาะขออนุญาตท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านตีให้คุณแม่ครับผมตีตัวเลขให้คุณแม่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แอดถ้าให้แอดตีให้เนาะค่ะ แอดสิตีเป็นงูนี่ก็เป็นน้ำเจ็ดเนาะค่ะ คุณแม่ งูน้ำเจ็ดงูตัวหนึ่ง
อืม
ก็เป็นหนึ่งค่ะ
อืม
บานนี้ตีนนี่มีหานิ้วเนาะค่ะ
หานี่
ค่ะ มีหานิ้วก็สิตีเป็นหาค่ะ
<laughs> อืม
รวมกันแล้วนี่เลขสามโตวแอดสิตีให้เจ็ดหนึ่งหาเนาะคุณแม่เนาะ
อืม เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปตัดเอาเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ มีความคิดเห็น
อืม
แตกต่างจากนี้หรือจังใดก็ให้
อืม
คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะ
อืม
ว่าความฝันของคุณแม่นี่สิตีเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะ คุณแม่
ครับ
จ้า
ค่ะ ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีลูก
อืม คุณแม่
ค่ะ คุณแม่ฝันสั้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝันฉันๆแล้วล่ะ
ค่ะบ่าวทอง
ฝันเท่านี้เอง
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับ คุณแม่เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันสั้นๆเนาะครับเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นตีเลขบ่เปลี่ยนเพิ่นว่าครับ
จ้า บ่เป็นแล้วล่ะลูก
ครับแต่ว่าก็ทาง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะผู้ใดตีเลขเก่งครับผม
อืม
แต่ว่าทาง
ไปตีเลขเก่งกับ
แอดก็ขออนุญาตตีให้เนาะครับเนาะ
ตีเอาติล่ะ
ครับผมครับ
<laughs> แม่บ่ฮู้เว้ย
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ เด้อที่บ่แพงตัวเลขค่ะบ่แพงความฝันเนาะค่ะ
จ้า โอ้ยแพงให้หยังล่ะ
มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะ
ฝันทุกอืม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่าย
จ้า
ครับขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณคร
ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งลูกให้โชคให้มัน
ับ
ค่ะ สาธุ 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 ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่ค่ายค่ะ เลขสามโตวค่ะ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่ตีจากความฝันของแม่ข่ายเนาะค่ะ ค่ะ ให้ท่านผู้ชมตัดเลนนำเด้อค่ะ ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะ เทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับแม่ข่ายค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขที่แม่ข่ายให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่นำกัน เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ